สำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครได้เปิดเผยภาพชุดในหัวข้อมนุษย์ชุดเขียวจัดเก็บขยะ ซึ่งสำนักการระบายน้ำโดยสำนักงานระบบควบคุมน้ำจัดเจ้าหน้าที่ดำเนินการจัดเก็บขยะที่ลอยมาติดบริเวณหน้าตะแกรงดักขยะของอุโมงค์ระบายน้ำคลองแสนแสบและคลองลาดพร้าวก่อนลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา